สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิตา รัตพิทับ ชั้นม.5/1 เลขที่ 1 ค่ะ
ดิฉันนางสาวปรีชญา อินทรวิชัย ชั้นม.5/1 เลขที่ 4 ค่ะ
และดิฉันนางสาวหทัยชนก สวัสดิ์ผลชั้นม.5/1 เลขที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำการทดลองเรื่องคลื่นและตัวกลางนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ 1. ถาดใส่น้ำ 2. เศษกระดาษ 3. dropper 4. น้ำ 250 มิลลิลิตรนะคะ
วิธีการทดลองนะคะ 1. ใส่น้ำในถาดคลื่นให้สูงประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนติเมตร 2. ตัดชิ้นกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณ 10 ชิ้น แล้วโรยกระดาษลงบนผิวน้ำ ให้กระดาษกระจายอย่างสม่ำเสมอบนผิวน้ำ 3. ถือหลอดหยดที่มีน้ำอยู่ภายในเหนือผิวน้ำ 2-3 เซนติเมตร แล้วหยดน้ำลง 1 หยดที่บริเวณกึ่งกลางถาดคลื่น
สรุปผลการทดลองนะคะ การเกิดคลื่นผิวน้ำก็คล้ายกับการเกิดคลื่นในเส้นเชือกค่ะ คือต้องมีตัวกลางในที่นี้ก็คือน้ำค่ะ เมื่อเราทำให้แหล่งกำเนิด เกิดการรบกวนนะคะ ก็จะเกิดคลื่นผิวน้ำที่เคลื่อนแผ่ออกไปจากแหล่งกำเนิดค่ะ ขอบคุณค่ะ